And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับอ่ะวันนี้วันพฤหัสบดีนะฮะก็ปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์สำหรับ eFootball 2022 นะครับผมเดี๋ยวเรามาเช็คข่าวกันหน่อยนะครับว่าณตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้นะครับผม10โมง45 นาทีนะครับผมมีข่าวอะไรน่าสนใจบ้างนะครับผมตำนานคนไหนแพ็คไหนมาน่าสนใจหรือเปล่านะครับแล้วก็มีข่าวออกมาก่อนหน้านี้เมื่อวานนะครับว่าเกมจะทำการอัพ patch ใหม่ด้วยนะครับ 1.1.5 นะครับเรามาวิเคราะห์กันนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างสำหรับวันนี้นะครับเมื่อวานนี้นะครับเกมก็มีการประกาศออกมาแล้วนะครับว่าวันเนี้ยนะวันที่ 28 นี้นะครับจะมีการอัปเดต patch ใหม่นะครับผม 1.1.5 นะครับก็ถือว่าเป็นการอัปเดตอย่างต่อเนื่องเลยนะครับเพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วนะฮะพฤหัสที่แล้วก็ 1.1.4 นะครับผมถือว่านี่มีการเปลี่ยนแปลงอัปเดตอยู่ตลอดเวลานะครับผมคือถ้าเป็นช่วงภาคเก่าเนี่ยนานมากกว่าจะอัปเดต patch แต่ละ patch นะครับผมกว่าจะเปลี่ยนเวอร์ชันกว่าจะอะไรโอ้โหนานมากแต่ตอนนี้เหมือนมันต้องมีการปรับปรุงและพัฒนาอยู่เสมอนะครับผมจาก feedback ที่เราได้ feedback กันไปเนี่ยทำให้มีการแก้ไขอย่างรวดเร็วแหมอันนี้ผมชอบมากนะครับผมทางผู้พัฒนาเขาใส่ใจมากนะครับถึงแม้ว่าบางทีมันอาจจะยังไม่ค่อยถูกใจพวกเราเท่าไหร่นะครับผมแต่อัปเดตบ่อยๆแบบนี้ชอบครับชอบครับเหมือนเราบอกแฟนว่าเฮ้ยแบบนี้ไม่เอานะไม่เอานะไม่เอาไม่พูดเปลี่ยนปรับปรุงตัวเดี๋ยวนี้แล้วแฟนเราก็ปรับปรุงตัวปรับปรุงตัวนะฮะแล้วเราก็เข้าใจแฟนแฟนเข้าใจเราเฮ้ยเกี่ยวกันไหมเนี่ยคนละเรื่องกันไหม <laughs> ดีก็แบบว่าเอาหูทวนลมนะพูดปากเปียกปากแฉะก็ไม่สนใจเราเลยอะไรเงี้ยประมาณนี้แต่อันนี้คือแบบค่อยเข้าใจกันปรับตัวกันยังไม่ค่อยเข้าใจกันแต่ว่าก็เขารับฟังเราตลอดนะครับผมแล้วก็ปรับปรุงให้เราตลอดเนี่ยแบบนี้ดีนะดีดีโอเคเดี๋ยวหลังจากที่เกมเปิดเซิร์ฟเวอร์นะครับเราก็จะได้รับตัวChance Deal นะครับผมนี่ Chance Deal นะก็คือเปิดฟรี 1 ครั้งนะครับผมมันจะสัมพันธ์กับข่าวต่อมาครับเพราะว่าจริงๆบนหน้าเว็บไซต์เนี่ยมันยังไม่มีบอกนะณตอนที่ผมทำคลิปอยู่นะ 10 โมงตอนนี้ 10 โมง50 นาทีนะครับผมยังไม่มีบอกนะครับว่าเป็นแพ็ค Legendary แพ็คไหนมานะครับแต่ว่าข่าวจาก Twitter มาแล้วนะครับผมวันนี้เนี่ยเป็นแพ็คของ Bayern Munich นะครับ Bayern Munich เนี่ยเราพูดถึงตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วนะครับเพราะว่า ในฐานข้อมูลเนี่ยมันมีรูมินิเก้ร่างใหม่มานะครับแล้วเขาจะเปิดตัวรูมินิเก้กับ มาตินดิมิคิลิสนะครับผมตำนานตัวใหม่นะฮะมาดูรูมินิเก้ก่อนนะครับรูมินิเก้เนี่ยจะมีร่างใหม่ในฐานข้อมูลนะครับก็คือร่างนี้นะแต่ว่าในแอป Database แต่ละแอปเนี่ยบางทีตอนนี้เนี่ยข้อมูลมันอาจจะยังไม่ตรงกันนะครับผมคือเรื่องของค่าพลังเนี่ยเราอย่าเพิ่งไปเชื่อแอปมากนักนะครับเพราะว่าบางทีเดี๋ยวเกมออกมาจริงๆเนี่ยบางแอปก็ไม่ตรงนะครับบางข้อมูลก็ไม่ตรงนะครับเพราะว่าบางทีข้อมูลเลเวลนะครับมันไม่ตรงกันนะครับผมเอามาดูแอปนี้ดีกว่าครับผมเขาบอกว่าแอปนี้เนี่ยมี9เลเวลนะถ้าเกิดว่าผมกด progression point นะฮะลองกดดูเล่นๆนะครับว่ามันจะไปถึงเท่าไหร่นะครับผมdexterity นะครับ shooting นะครับ dribbling นะฮะลองใส่ดูนะ lower body strength นะครับ444นะครับตามสไตล์นี้เลยก็จะได้96นะถ้าตรงตามนี้นะถ้ามี progression point 16 point นะครับผมเราก็ใส่ 444 นะครับผมก็จะได้ 96 แล้วก็บวกโบนัสลงทีมก็ถ้ามีทีม play style 95 บวกก็จะเป็น 99 นั่นเองนะครับสำหรับลูมินิเก้ร่างนี้นะครับจุดเด่นอยู่ที่ speed นะผมว่าทรงก็คล้ายๆกับร่างเก่านะครับแต่ว่าร่างนี้เนี่ยเท้าข้างซ้ายเนี่ย3-4 นะ3-4 นะฮะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวออกมาจริงๆเดี๋ยววันนี้เนี่ยได้รู้กันเดี๋ยววันนี้ได้ตามล่ากันแน่นอนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะรีวิวให้รับชมด้วยนะครับสำหรับคาวไฮลูมินิเก้ร่างนี้นะครับอีกคนนึงก็เป็นโลธามาเทอุสนะครับมาเทอุสจะเป็นร่างบาเยิร์นมิวนิกนะครับผมก็มี 10 เลเวลนะเดี๋ยวลองทำดูนะครับมี progression point 18 point นะครับ passing นะลองใส่ดูนะฮะ dribbling นะครับลองใส่เล่นๆดู aerial strength 2นะครับลองใส่ดูนะฮะ2แล้วกันครับสเปซสปะหน่อยนะอ่ะได้เท่าไหร่ครับ94 94 ก็เป็น 97 นะประมาณ 96 97 นะครับผมสำหรับโลธามาเทอุสนะครับผมร่างบาเยิร์นมิวนิกนะครับแล้วก็คนนี้น่าสนใจนะครับมาตินเดมิเคลิสนะครับผมนี่เป็นตำนานใหม่ใน patch นี้เลยนะครับจริงๆมีใน database สักพักหนึ่งแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้เปิดออกมาให้เราได้เล่นกันนะครับผมตำแหน่งหลักก็คือเซนเตอร์นะครับเซนเตอร์นะฮะแล้วก็ playing style ของเขาจะเป็น build up นะครับผมถือว่าเอามายืนคู่กับฟรานซ์เบคเคนบาวเออร์ได้น่าจะน่าสนใจมากนะครับผมเดี๋ยวลองอัพดูเล่นๆนะครับ aerial strength นะครับใส่ไป 4 defending ใส่ไป 4 4 ไม่พอครับต้อง 5 อย่างละ 5 นะครับ lower body strength 4อย่างละ 6 อย่างละ 6 โอเค ได้ประมาณนี้ แต่ค่าพลังไม่สูงนะ ค่าพลังไม่สูงนะครับผมได้ประมาณ 91 บวกโบนัสก็ประมาณ 94 95 ประมาณนี้นะครับผมค่าพลังไม่สูงเหมือนกับตัวตำนานเก่าๆนะครับจุดเด่นอยู่ที่จัมป์นะครับผมแล้วก็ความดุดันนะครับเดี๋ยวยังไงก็จะรีวิวให้รับชมกันนะครับนี่ตอนนี้ จะเป็นร่างที่เขาอายุ 25 ปีนะครับผมสูง 185 นะครับอ่ะเดี๋ยวตัวใหม่เดี๋ยวยังไงจะเน้นรีวิวให้รับชมกันแล้วกันนะครับก็มี คาวไฮลูมินิเก้นะครับผมร่างใหม่นะครับผมโลธามาเทอุสนะครับแล้วก็มาตินเดมิคลิสนะครับผม 3 ตำนานวันนี้นะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับผมเปิดฟรี 1 ครั้งด้วยนะครับผม Chance Deal 1ใบนะครับผมสำหรับเวอร์ชัน1.1.5 นะฮะก็คือ Chance Deal ของบาเยิร์นมิวนิกนี่แหละครับผมเปิดฟรีคนละ 1 ครั้งนะครับเผื่อใครตกข่าวนะครับผมสำหรับตัวอีเวนต์แพ็คของซีรีอานะครับผมแพ็คของโรม่านะครับผมแล้วก็ featured player ที่เป็น breakout star ที่ใช้ดราก้อนบอลแรกเนี่ยตอนนี้ comeback กลับมาแล้วนะครับผม resumption กลับมาแล้วนะครับผมหลังจากที่ถูกระงับไปตั้งแต่วันจันทร์นะครับผมแต่ว่าโรม่านี่หมดอายุไปแล้วนะวันนี้วันพฤหัสแล้วนะครับผมก็ยังมีเหลือ breakout star ใครยังไม่ได้แลกฮาแลนด์นะครับก็กลับมาแล้วนะครับรวมถึงซีรีอาด้วยนะครับผมก็ยังสามารถแลกได้อยู่นะครับแล้วทัวร์ซีรีอานะครับผมเมื่อวานนี้ผมลองเข้าไปเล่นเนี่ยเขาบอกว่ากลับมาแล้วนะครับผมมันอาจจะบางคนอาจจะเข้าไปไม่ได้ผมก็เดี๋ยวเรารอดูวันนี้นะครับรอดูวันนี้นะว่าทัวร์ซีรีอานะครับผมจะเข้าไปเล่นได้หรือเปล่าเนี่ยครับที่เล่นกับบอทนะมันมีอีกข่าวหนึ่งนะครับเรื่องลิขสิทธิ์ของซีรีอานะครับผมกับยูเวนตุสนะครับผมเกมณตอนนี้บนหน้าเว็บไซต์ของโคนามิเนี่ยยังไม่ได้มีประกาศเรื่องนี้นะครับว่าโลโก้ของยูเว่เนี่ยจะเปลี่ยนไปหรือเปล่านะครับผมจะกลับไปเป็นโลโก้ที่เป็น dummy ที่ไม่มีลิขสิทธิ์หรือเปล่านะครับผมหรือว่าไอซีรีอาเนี่ยจะยกเลิกไปเลยหรือเปล่าวันนี้นะครับยังไม่มีประกาศนะณตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี่นะครับเดี๋ยวลองดูอีกทีนึงนะครับสายๆเที่ยงๆนะครับผมว่าจะมีประกาศเรื่องนี้หรือเปล่านะครับหรือว่าจะอัปเดตในวันนี้เลยหรือเปล่านะครับลองเข้าไปดูแล้วกันนะครับเมื่อเกมอัปเดตนะแต่ตอนนี้บนหน้าเว็บนะฮะยังไม่มีประกาศนะครับเรื่องของ eFootball Point Shop นะครับผมที่เราใช้ eFootball Point แลกนักเตะนะครับผมเขาบอกว่าเพื่อให้สอดคล้องกับ ตลาดซื้อขายปัจจุบันเนาะมันมีการซื้อขายนักเตะกันอยู่นะครับผมเขาจะทำการเพิ่มนักเตะเข้าไปใน eFootball Point Shop นะฮะแล้วก็นักเตะบางคนเนี่ยอาจจะไม่สามารถใช้ได้แล้วนะครับผมก่อนหมดอายุนะคืออาจจะถูกถอดออกนะครับผมเดี๋ยวเข้าไปดูนิดนึงนะตอนนี้เนี่ยมีอยู่ 3 คนในแพ็คนะคือของเก่านะอันนี้ของเก่านะครับก็มีจอห์นสโตนนะครับผมแล้วก็ จิวานิโกโลเซลโซนะครับผมแล้วก็หลุยส์ดิอาสนะ3คนนะเขาจะเพิ่มเข้ามาในนี้นะเพิ่มนักเตะเข้ามาในนี้ให้เราแลกอ่ะใช้ eFootball Point Shop แลกนะครับผมแล้วก็นักเตะบางคนแต่ดูทั้ง 3 คนนี้จอห์นสโตนก็ยังอยู่แมนซิตี้นะครับผม โลเซลโซก็ยังอยู่เบียริลนะครับแล้วก็ลุยดิอาสก็ยังอยู่ลิเวอร์พูลนะครับผมเขาบอกว่าบางคนอาจจะใช้ไม่ได้แล้วนะครับไม่แน่ใจว่าหมายถึงคนไหนนะแล้วก็คือเดี๋ยวมีคนใหม่เพิ่มเข้ามาในนี้แน่นอนนะครับเดี๋ยวเซิร์ฟเปิดดูกันนะครับว่าจะมีใครเข้ามาในนี้นะฮะเดี๋ยวให้ดูเรื่องของ survey นิดนึงครับแบบสำรวจนะครับอันนี้น่าสนใจเป็นแบบสำรวจความคิดเห็นของผู้เล่นนะครับเดี๋ยวผมจะทำการทำแบบสำรวจไปเลยนะครับแล้วก็ลองดูนะว่าผมจะมีความคิดเห็นใส่อะไรไปบ้างนะครับผมลองเข้าไปดูแล้วกันนี่ผมยังไม่ได้เข้าไปมาก่อนเลยนะเข้าไปสดๆเลยนะครับว่ามีอะไรให้ทำบ้างนะครับกดเข้าไปเลือกภาษานะครับผมภาษาไทยไม่มีนะครับผมขอเป็นภาษาอังกฤษนะครับ Other ไปนะครับถิ่นฐานของเรานะครับผมก็กดกีไปตรงนี้นะครับผมกด confirm ไปโอเคขอใช้เวลาสักครู่นะครับในการให้แบบสำรวจตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับผมเราก็ใส่อายุไปนะฮะผมก็อยู่ประมาณนี้ใช่เปล่าวะ <laughs> มันทำไมอายุมันถี่เหลือเกินอ่ะประมาณนี้แล้วกันประมาณนี้ใส่ไปปาบเข้าไปอันนี้คือเราอยู่ประเทศอะไรนะครับเราอยู่ในไหนเราอยู่ประเทศไหนนะครับไทยแลนด์ไทยแลนด์แดนสวรรค์ใส่ไป mobile ได้อันเดียวนะได้อันเดียวเลือกได้อันเดียว mobile นะครับเราเล่นแพลตฟอร์มไหนนะครับไปปกติเราจับคู่อะ match marking นะครับผมเราฟิลเตอร์แบบไหนนะฮะ อันบนนะครับผมเป็นการค้นหานะฮะหรือว่า search ทีละนิดทีละนิดนะครับผมจนกว่าจะเจอคู่นะฮะคู่ต่อสู้หมายถึงระยะนะกดอันกลางนะครับผมคือเราค้นหาเฉพาะใกล้ๆเท่านั้นนะครับบริเวณใกล้ๆเท่านั้นนะครับผมค้นหาคู่ต่อสู้นะเจอแบบ ranking อะไรพวกเนี้ยแล้วก็ no limit นะครับผมก็คือไม่มี limit เลยนะอาจจะไปเจอคู่ต่อสู้ต่างประเทศอะไรประมาณนี้นะครับผมเอา no limit ไปแล้วกันปกติแล้วเล่น eFootball เนี่ยอันนี้เขาไม่ได้ถามนะว่ากี่ต่อวันหรือเปล่าผมเข้าใจว่าน่าจะต่อวันนะครับวันหนึ่งเราเล่น eFootball กี่แมตช์ใส่ไปครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของความพึงพอใจแล้วนะครับ5คือสูงสุดนะครับมีคะแนน 1-5 นะครับ5คือพอใจสูงสุด very good นะครับ strongly agree นะครับผม1ก็คือน้อยมากน้อยมากนะครับหรือว่าไม่แน่ใจก็กด not sure ไปนะครับผมเอาทีละข้อแล้วกันนะครับเราพึงพอใจนะครับผมเกี่ยวกับความสามารถในการเลี้ยงบอลตามที่เราตั้งใจได้มากน้อยแค่ไหนนะครับหมายถึงเราอาจจะอยากจะมันเลี้ยงบอลได้ดังใจเราหรือเปล่าอ่ะการเลี้ยงบอลการครองบอลนะครับผมได้ดังใจที่เราบังคับหรือเปล่านะครับผมอ่ะ ผมว่ามันอาจจะยากไปหน่อยนะฮะผมให้ 3 แล้วกันนะ skill การครองบอลอาจจะบังคับยากเรื่องของการเลี้ยงบอลนะข้อที่2นะครับเขาบอกว่าการเลี้ยงบอลเนี่ย มันรู้สึกเป็นธรรมชาติหรือว่าสมจริงนะครับผมมากน้อยแค่ไหนนะครับผมเห็นด้วยไหมเห็นด้วยหรือเปล่าเห็นด้วยก็เห็นด้วยที่สุดนะครับผมก็5เลยนะครับผม ผมว่าส่วนตัวผมว่ามันมีความสมจริงอยู่พอสมควรเยอะเลยนะฮะเกมภาคนี้นะฮะแต่ว่ามันจะไม่สัมพันธ์กับข้อบนนะฮะข้อบนคือเราครองบอลยากนะเราเลี้ยงยาก <laughs> คือมันสมจริงโอเคแต่ว่ามันเล่นยากมันครองบอลยากนะสำหรับผมนะผมให้3เอ้ยผมเอา2ดีกว่าวะ <laughs> เพราะว่าถ้าเป็นแบบPES 2021 อะไรเงี้ยเราอาจจะครองบอลง่ายนะฮะเล่นลูกเล่นง่ายโดยส่วนตัวผมชอบแบบโชว์ทักษะอะไรเงี้ยนะ <laughs> แพ้ชนะอีกเรื่องนึงแต่ว่าโชว์ไว้ก่อนอะไรเงี้ยเกมภาคนี้มันโชว์ยากไปหน่อยนะครับผมก็เอา2แล้วกันนะครับแต่ว่าความสมจริงโอเคมีลูกเล่นมากขึ้นจังหวะ moment อะไรมันเรื่องของการเลี้ยงบอลนะมันดูสมจริงมากขึ้นนะฮะแต่ว่าบังคับยากไปหน่อยกดยากไปหน่อย
A few moments later.
ความสามารถของผู้รักษาประตูนะครับผม ability ความสามารถหรือว่าจังหวะการเคลื่อนที่นะดีมากน้อยแค่ไหนผมว่าควรปรับปรุงนะประตูนี่คือแบบเป็นตัวตลกเลยบางทีอ่ะให้1แล้วกัน <laughs> ถ้าเอาอย่างนี้นะเรื่องของแบบสำรวจเนี่ยถ้าเกิดเราใส่กลางๆไปมันไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะครับเวลาเขารวบรวมแบบสำรวจนะครับเขาจะดูว่าอันไหนมันแกว่งนะครับผมหมายถึงว่าเรื่องไหนมันสูงหรือมันน้อยนะครับแต่ถ้าเกิดเราใส่กลางๆไปมันอาจจะไม่มีผลอะไรเกี่ยวกับการนำไปปรับปรุงเลยนะครับเพราะฉะนั้นพยายามหลีกเลี่ยงกลางๆแล้วกันนะถ้าเห็นด้วยก็เห็นด้วยไปเลยถ้าไม่เห็นด้วยก็ติ่งไปเลยนะฮะต่ำติ่งไปเลยนะ
A few moments later.
ทุกคนมันเยอะมากครับผมว่าถ้าเกิดผมอัดทั้งคลิปเนี่ยมันคลิปมันน่าจะยาวมากนะครับผมก็พยายามมันไม่มีภาษาไทยนะใครไม่เก่งภาษาอังกฤษก็ไป Copy ไปแปลใน Google แปลภาษา Translate ได้นะครับผมก็ถือว่าเป็นประโยชน์นะฮะเสียสละเวลาน้อยนิดของเราไม่น้อยผมว่าไม่น้อยแหละทำนานเหมือนกันนะเนี่ยถ้าเกิดใครอยากจะมีส่วนร่วมนะครับในการปรับปรุงพัฒนาเกมนะครับผมก็ลองไปทำดูนะครับผมวันนี้ผมทำเสร็จแล้วนั่งทำนานเหมือนกันนะผมจะไม่ได้เอามาลงทุกข้อแล้วกันนะครับไม่งั้นเดี๋ยวคลิปมันยาวมากนะครับผมกด next page มีอะไรเพิ่มเติมไหม I love you <laughs> จริงๆมีอะไรเพิ่มเติมก็พิมพ์เข้าไปได้นะครับว่าอยากจะมีข้อเสนอแนะอะไรเพิ่มเติมผมแนะนำไปเพิ่มเติมนะครับผมบอกว่าผมรักคุณ <laughs> ผมขอแนะนำอย่างยิ่งนะขอแนะนำเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับในการเล่นออนไลน์ PVP Match นะครับผมควรจะแยกเน็ตนะไม่รู้ว่าเขาจะเข้าใจหรือเปล่านะแยกสัญญาณเน็ตนะครับผมเน็ตใครดีก็ดีเน็ตใครไม่ดีก็เน่าไปนะครับไม่ใช่เอามาแชร์กันเหมือนทุกวันนี้นะฮะที่ เน็ตเราดีเน็ตคู่ต่อสู้ไม่ดีแต่ว่าแชร์กันครึ่งๆไม่เอานะครับของใครไม่ดีก็หลุดออกไปเด้งออกไปเองนะครับใคร ping ก็ ping ไปแต่ของเราดีก็ดีไปนะครับผมแล้วก็เพื่อจะหลีกเลี่ยงในเรื่องของการเนาด้วยนะครับผมการกดข้ามกดออกแล้วเนาอะไรพวกนี้นะแล้วก็มันจะได้เป็นการแฟร์ด้วยนะความแฟร์ของการเล่นเกมนี้ผมว่าไม่ได้อยู่ที่การเท่าเทียมกันนะมันอยู่ที่ว่าต้นทุนของใครมีเท่าไหนควรจะได้เท่านั้นนะครับไม่งั้นเราจะเติมเงินไปเพื่ออะไรไม่งั้นเราจะซื้อมือถือเราจะมีเน็ตดีไปเพื่ออะไรถูกปะไม่ใช่ว่าเน็ตเราดีเน็ตเขาไม่ดีแต่เอามาแชร์ครึ่งๆแบบปัจจุบันนี้ไม่เอาผมไม่เห็นด้วยนะครับผมแล้วก็เรื่องของการส่งบอลย้อนหลังนะครับส่งบอลย้อนหลังไปมาไปมาเนี่ยควรจะเหมือนอีกค่ายหนึ่งได้แล้วนะครับผมที่ไม่ส่งบอลขึ้นหน้าเนี่ยก็ถูกเด้งออกจากเกมไปเลยนะครับแล้วก็ ถ้าเกิดมีกรณีที่หลุดนะครับผมควรจะเป็น AI ที่จะมาเล่นแทนต่อนะครับไม่ต้องเด้งแล้วโหลดนานอะไรอย่างนี้นะให้ AI เล่นแทนไปเลยสำหรับใครที่หลุดนะครับอ่ะนี่ฮะข้อเสนอแนะเพิ่มเติมสำหรับผมนะเสร็จเรียบร้อยครับผมส่งไปเรียบร้อยแล้วนะครับนั่งทำแบบสำรวจอยู่ครึ่งชั่วโมงกว่าแต่ขอดูข่าวนิดนึงว่ามีข่าวอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าก็ยังไม่มีข่าวอะไรเพิ่มเติมนะฮะตอนนี้ 11:40 นาทีแล้วนะครับยังไม่มีข่าวอะไรเพิ่มเติมนะครับก็ลองไปเข้าทำกันดูนะครับสำหรับแบบสำรวจเดี๋ยวผมจะแชร์ลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับส่วนข่าวอื่นๆนะถ้าเกิดมีอะไรเพิ่มเติมนะฮะเดี๋ยวผมจะพูดใน stream แล้วกันนะครับวันนี้เดี๋ยวเซิร์ฟเปิด stream เจอกันนะครับตามล่าแพ็คบาเยิร์นมิวนิกลูมินิเก้ดิมิคิลิสนะครับตำนานใหม่แล้วก็มาเทอุสนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับถ้ามีอะไรที่ขาดตกบกพร่องไปหรือว่าทำให้เข้าใจเป็นอย่างอื่นไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ